โอ้โหชัดแจ๋วครับ ดีที่มีไฟนะครับ สวัสดีพี่ๆนะนะนะครับวันนี้ก็ น่าจะเห็นผมชัดอยู่เนาะ วันนี้ผมมาหาปลานะครับมีโอกาสได้ กลับมานะครับจากเชียงใหม่นะครับก็นี่ครับสภาพแม่น้ำนะครับ มันอาจจะมืดนิดนึงนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้ นะนี่ครับ สภาพก็จะประมาณนี้ ก็มีโอกาสได้กลับมานะครับหาปลาที่แม่เสลียงนะครับ ยังไงก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้กันกี่แต้มนะครับผม ตอนนี้มีปลาเนี่ยครับเห็นตรงนี้ ตรงนี้มี มีปลาอะไรนะแก้มช้ำหนึ่งตัวนะฮะตรงนี้ครับ นี่ฮะ เอ้า เอ้าลูกดอกหาย ชิบหายแล้ว อ๋อลูกดอก ลูกดอกทะลุมาตรงนี้นะฮะ เอ้ายิงไม่โดน นี่ครับตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วเป้าหมายอยู่นี่ครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ เอ้า เฮ้ย ยิงพลาดอีกแล้ว นี่ครับ เจอแล้วตรงนี้หนึ่งตัวเห็นไหมฮะ ตั้งหัวโดเลย นี่ฮะหนึ่งสอง เอ้า เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย เฮ้ย นี่ครับเจอแล้ว พี่ๆแล้วนะ ตัวนี้เป้าหมายอยู่อยู่ด้านใต้นี่นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะยิงนะฮะคงต้องยิงกดหัวครับ เพราะว่ายิงไปหลายรอบแล้วไม่โดน โดนครับ โอ้ย เอา เอา เออ นี่ครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกจัดไปแล้วครับ ปลาก้างครับผม อย่าดราม่านะครับปลาก้างบ้านผมมันเยอะครับ นี่ครับ ปลาก้างเขานะครับผม เจออีกแล้วครับพี่ๆนะนะนี่ฮะ ตัวอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าพี่ๆนะนะจะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมขยับไปใกล้ๆนะครับนี่ฮะตัวนี้เห็นไหมฮะ หนึ่งสอง ได้ครับได้แบบนี้ต้องกดครับ นี่ครับ ปลาก้างไซส์สวยเลยครับนี่ฮะ ได้หนึ่งตัวแล้ว อย่าดราม่านะครับปลาก้างบ้านผมมันเยอะครับ ไปไปที่ไหนก็เจอแต่ปลาก้างนะครับผม บ้านผมยัง ฝั่งบ้านผมยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเพราะว่า อ่าเขาค่อนข้างจะ หากินแบบ ถูกวิธีนะครับเนาะปลอดภัย เดี๋ยวใส่เข้าไปในกล่องก่อนนะครับ โอเค ได้ไปได้สองแต้มแล้วนะฮะตอนนี้ได้สองแต้มนะเนื้อ เห็นไหมโอเค ลุยกันต่อครับ นี่ครับพี่ๆนะนะเจออีกแล้ว เห็นไหมฮะ นี่ฮะอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ นี่ไง ใต้ใบไม้แบบนี้ก็ซัดเลยสิครับ เดี๋ยวนะครับขอแบบ เรียบร้อยครับ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ใจเย็นครับใจเย็นครับนี่ครับจัดไปหนึ่งแต้มครับปลาไซส์เอ้ยไม่ใช่ปลาไซส์ครับปลาก้างไซส์งามครับผม มีแต่ปลาก้างครับ แถวบ้านผมนี่มีแต่ปลาก้างนะปลาปลาข้อก็มีนะพวกปลาช่อนอะไรพวกนี้ก็มีนะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าปลาก้างนะครับปลาก้างนี่เป็นปลาท้องถิ่นเลยนะครับ พวกปลาก้างปลาเก้มช้ำอะไรพวกนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นป่ะนะ บ้านผมนี่มันพวกปลากั้งพวกปลาแก้มช้ำอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะเยอะนะครับเนาะขออย่าดราม่ากันนะครับก็เป็นการหากินนะครับ ผมได้ประมาณ แปดเก้า แต้มก็น่าจะกลับแล้วนะครับเนาะผมหากินพอประมาณนะครับ เนาะยายผมอยากจะกินด้วยแหละครับก็เลยออกมาหาให้ นี่ไงครับเจออีกหนึ่งตัวแล้วเห็นไหม หัวดำๆเนี่ยฮะเนี่ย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 ตัวใหญ่เลยนะเมื่อกี้ มันมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็เต็มตัวนะฮะ ซัดเลยนะฮะ อืม จัดไปอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห ปลาก้างไซส์งามเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะ ไซส์ไซส์สวยๆเลยฮะท่านผู้ชม จัดไปหนึ่งแต้มครับ ตรงนี้แค่หมายเดียวนะครับก็ปาไป ผมยิงได้สามตัวแล้วนะครับเนี่ย หมายนี้หมายเดียวนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ได้ไปสี่แต้มแล้วนะครับผมเนาะถ้ามันได้ตามที่เราต้องการแล้วก็น่าจะพอนะครับเนาะเรายิงพอประมาณนะครับ ยังไงก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเราไปดูกันต่อครับ ส่วนวิธีการหานะครับวิธีการหาผมก็จะ ถ้าแบบหมายหมายไหนที่แบบมันมีปลาตัวใหญ่ผมก็จะไล่เปิดอย่างนี้นะฮะ ไม่มีนะฮะ อ่ะถ้าไม่มีก็ไล่ไล่ส่องกันต่อครับ เนี่ยวิธีการง่ายๆเลยก็คือผมก็ไล่ส่องไปตามพื้นน้ำนี้ครับ เดี๋ยวมันก็เห็นตัวปลาครับเพราะว่าตอนกลางคืนนะปลามันจะออกมา ออกมาแบบคล้ายๆแบบ รอกินเหยื่อนะครับ นี่ครับ ผมเจออีกหนึ่งตัวแล้ว ตัวนี้ไซส์ค่อนข้างเล็กนะฮะ ถ้าไซส์เล็กๆแบบนี้ผมก็ปล่อย ปล่อยตลอดนะครับ ผมไม่เคย ผมไม่ได้ยิงแบบล้างผลาญนะฮะ เนี่ย อย่างตัวเล็กๆแบบนี้ผมก็ปล่อยไปนะฮะ ดูสิครับ นี่ครับ บางคนก็ว่าผม เอ้ย หากินแบบ ยิงหมดไม่สนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามผมตลอดนะฮะ จะเห็นว่าผมปล่อยนะฮะ เนี่ย ตัวนี้ปล่อยไปนะ ไปละ โอ้โห นี่ครับ ผมเจออีกแล้ว ไซส์ big ๆเลย ตัวนี้ เตรียมตัวนะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย big ๆเลยเนี่ย หนึ่ง สอง ตัวนี้ เอ้า เอ้า โดนไม่ดีเหรอ อุ้ย มันน่าจะฉลับไปฮะ ไปแล้ว หนีหายไปไหนแล้วไม่รู้ฮะ อืม อ่ะ เจออีกแล้วนะครับ นี่ฮะ ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ แต่ตัวมันเล็กมากฮะ ดูไซส์มัน ไซส์จิ๋วมากครับ ตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยไปแล้วก็ให้มันเจริญเติบโตนะ ช่วงน้ำใหม่อ่ะ มันจะโต มันโตไวอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าโตไม่ไวนะ ปลาดุกก็มีนะฮะเนี่ย แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เป็นปลาดุกเล็กครับ นั่นไปแล้ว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  อยู่นิ่งครับ อยู่นิ่งก็ซัดฮะ ปลาดุกบ้านผมมันไม่ใหญ่นะ ตัวมันก็แค่นี้ นี่ฮะ ปลาดุกไซส์จิ๋ว บ้านผมปลาดุกมันไม่ใหญ่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มันแบบ มันเหมือนสารอาหารมันไม่ถึงอะ ก็ตัวแค่นี้ เอาไปทอดกรอบ ไปทอดกรอบก็อร่อยนะฮะ มันก็ มันไม่เหมือนปลาดุกเลี้ยงอะ ปลาดุกเลี้ยงมันก็จะใหญ่ครับ แต่เนี้ยมันปลาดุก ปลาดุกป่าเนาะ ไซส์มันก็ประมาณเนี้ย ตัวเล็กๆ โอเค ลุยกันต่อครับ ตอนนี้อากาศเริ่ม เริ่มเย็นแล้วนะครับผม ก็ต้องอีกสักพักนะฮะ อีกสักพักผมก็น่าจะกลับแล้วฮะ ว่าตอนนี้อากาศเย็นมาก นี่ขนาดช่วงต้นเดือนมีนาแล้วนะครับเนี่ย แสดงว่าที่บ้านผมมันสภาพอากาศยังดีอยู่นะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูปลากันก่อนครับ ไป ว่ามี ว่าเราจะเจออีกไหมนะฮะ ด้านบนน่ะผมว่าน่าจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ มันค่อนข้างจะหายากนิดนึง ต้องรอฤดูน้ำใหม่นะฮะ โอเคครับ เจอตรงนี้หนึ่งตัวครับผม ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะ โอเคนะผม โดนนะฮะ เนี่ย ตัวไม่ใหญ่มากครับ ไซส์กำลังสวยครับ ใส่เข้าไปใน นี้ก่อน โอเคครับผม เนี่ยปืนยิงปลาก็อันเดิมอันเดิมนะ ใช้อันเดิมนะครับ ใครอยากดูคลิปนะครับปืนยิงปลานี้นะที่ผมทำขึ้นมานะก็ไปดูที่อ่าลิงก์บนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เลยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ฮะ เห็นชัดเจนไหมฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ อุ้ย อุ้ยไปไหนแล้ว โอ้ยมันพรึบเดียวครับพรึบเดียวหายไปเลยฮะเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ยยังไม่ทันได้ยิงเลย เอ้า ผมเจอปลาดุกด้วยนะฮะเหมือนเดิมครับเจอปลาดุกอีกแล้ว แต่มันเป็นปลาดุกไซส์เล็กครับไม่ใหญ่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ผมเจอแล้ว อ่ามันไปซ่อน มันไปซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะนี่นะอยู่ตรงนี้นะฮะ โดนไหมฮะ โดนฮะโดนโดน โอเคครับนี่ฮะ ปลาดุกบ้านผมเนี่ยไซส์มันก็จะประมาณนี้ฮะเนี่ยไซส์ไม่ใหญ่เพราะว่ามันไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงเนาะ โอ้โหปลาดุกเลยวะเนี่ย ทำไมหางเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย หางมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคครับได้ตัวแล้วปลาดุก เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะฮะ นี่ฮะ เจอไซส์จิ๋วอีกหนึ่งตัว แต่ไม่ยิงเช่นเคยนะไซส์จิ๋วนะไปเจ้าหนุ่มน้อย ไปแล้ว นี่ฮะ ปล่อยหนุ่มน้อยไปเจอหนุ่มใหญ่เลยฮะ จัดไปสิครับ หนึ่งสอง เอ้า เอ๊ะ ว้าว ฝีมือตกไปเยอะฮะท่านผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหว เจอตัวแล้วท่านผู้ชมแต่ตัวนี้อยู่น้ำลึกเลยนะครับเนี่ย อุ้ย เฮ้ยปลาดุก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  โอ้โหปลาดุกมาตอดตีน ปลาดุกมาตอดตีนนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาได้หมดแล้ว นี่ครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอาไอ้ดุกก่อนก็ได้ครับ เอาปลาดุกก็ได้ครับ อุ้ย นี่ฮะนี่ฮะ เฮ้ยปลาดุกมาตอดตีนมา โอ้ย ปลาดุกเดินเดินรอบตีนผมเลยนะเนี่ย มาแล้ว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  โอ้โห อยู่ใกล้ตีนผมแล้วนะเนี่ยไปแล้ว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  เออปลาดุกเนี่ยค่อยไปจัดการมันก็ได้ครับ จัดการในตัวนี้ก่อนครับ เนี่ย โดนฮะโดนไหม โอเคโดนครับผม นี่นะครับผม ได้ละ จัดไปหนึ่งตัวนะครับ สวยงามครับผม นะฮะอีกหนึ่งตัวนะ น้ำมันขุ่นเนาะเมื่อกี้เนาะโอ้อุ้ย มาครับมาครับ ปลาดุกใกล้ตีนนะครับผม อืม โดนไหมฮะ โดนสิครับแบบนี้ มาใกล้ตีนผมแบบนี้นี่ไม่เหลือครับ ต้องรอให้มันนิ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดครับ ไม่กล้าจับนะฮะเดี๋ยวเงี้ยงแทง เนี่ยตัวไม่ใหญ่ครับตัวไซส์ไซส์ประมาณเนี้ยไซส์เล็กๆน้ำเนาะ ปลาดุกบ้านผมก็ประมาณนี้ครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้เต็มกระปุกเลยนะครับเนี่ย โหวันนี้นึกว่าจะไม่หมานแล้วนะครับผม ดูครับเต็มกระปุกแล้วครับตอนนี้โคตรหมานครับ ตอนนี้น่าจะเกินสิบแต้มแล้วนะครับตอนนี้นะครับรวมปลาดุกกับปลากั้งนะครับผม มา ลุยกันต่อครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ ก็มีหนึ่งตัวนะเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยฮะ มันอยู่ตรงนี้เลยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ยิงดีกว่าเนาะปล่อยมันไปนะครับ นี่ครับผม ปล่อยเป็นหนึ่งตัวเจออีกหนึ่งตัวครับผม โอเคครับ เจอแล้วท่านผู้ชมไซส์ big เลยครับ อุ้ย ไม่ทันได้ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมเจอปลาดุกแล้วพี่น้อง นี่ฮะเห็นไหมปลาดุก สับตรงหัวนะครับ ปลาดุกเยอะจริงวันนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ไซส์ก็มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับนี่ฮะ นี่ปลาดุก แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์เล็กๆครับผม โอ๊ยโอ๊ยปลาดุกหลุดออกมาครับ กระป๋องเศษปลาน่าจะไม่พอแล้วตอนนี้ กระป๋องใส่ปลาผมน่าจะไม่พอละ ดูครับ กระป๋องใส่ปลาครับผม เต็มกระป๋องครับ เต็มขวดเลย เก็บไว้ก่อนครับ เนี่ยพี่ๆนะนะท่านผู้ชมครับเห็นไหม มันต้องดูมุมนี้นะมันถึงจะเห็นนะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะเนี่ย เยอะเลยตรงนี้ฮะตรงนี้ปลาเยอะมากแต่ผมไม่ยิงแล้วนะมันได้เพียงพอละปล่อยไปนะฮะเนี่ย ไปละ โอเคนะตอนนี้ผมได้ปลาที่ พอประมาณแล้วนะครับผมพอพอที่จะทำกินพรุ่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับผมจะทำเมนูให้กินว่าไอ้พวกปลาก้างพวกเนี้ยมันสามารถทำกินยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะทำให้ยายกินนะครับเนาะและให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับบางทีว่าเอ้ยปลาก้างนี่เขากินได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันเป็นอาหารท้องถิ่นนะฮะก็คือท้องถิ่นไม่ใช่ท้องถิ่นสิเป็นถิ่นผมนะฮะก็คือเขาก็กินอยู่กันตั้งแต่ ตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่ผมเกิดมาก็กินปลาก้างแล้วนะครับผม ก็บางคนก็อาจจะเลี้ยงเป็นปลาสวยงามก็ต้องขออภัยนะหากหากมีภาพที่มันดูรุนแรงเกินไปนะครับผม ต้องขออภัยมันเป็นวิถีชีวิตนะครับ ผมเอาพอประมาณนะครับ ไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับสวัสดีครับ นี่ฮะ ปลาดุกสี่ตัวนะฮะนอกนั้นเป็นปลาก้างหมดเลยนะฮะเนาะ แล้วก็มีปลาแก้มช้ำอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยทำกับข้าวกันอ่าทำกับข้าวกันกินนะฮะ ว่าเมนูเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันเช้านี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อคืนนะครับผมเมื่อคืนก็นะครับที่ว่าเราคุยกันเมื่อคืนนะครับ ว่าจะเราจะทำเมนูปลาก้างนะครับผมซึ่งตอนนี้ยายก็ ทำการ ผสมเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ อาจจะทำเป็นแอปนะครับก็คือว่าหมกนะครับผม นี่ฮะ มีทั้งปลาดุกปลาก้างรวมกันนะครับวัตถุดิบก็มีอาจจะเป็น มีพวกเกลือขมิ้นนะครับผมมีพริก นะครับแล้วก็ใบมะขาม นะใบมะขามครับช่วยให้เปรี้ยวขึ้นนะครับผมนี่ฮะ อ่าตอนนี้ทำการ
พี่พี่กินอะไรแหละมือ
นี่ครับ
จะกินอ่ะ
โอเคนะครับผมนี่ฮะ
อะตัวไม่ดีอ่ะ อะขนมที่เราก็แหละ
เดี๋ยวเราไป ขึ้นตรงที่อะไรนะ นี่ฮะเตาไฟของเราครับ เดี๋ยวยายห่อใบตองก่อนนะฮะ ผมเองก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตื่นตั้งแต่เช้าเพราะว่าต้องตื่นมาทำห้องน้ำให้ยายครับนี่ฮะ ห้องน้ำให้ยาย ครับเนาะ กลับมาบ้านนี่แทบจะไม่ได้ค่อยได้พักนะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นคลิปผมเพราะว่างานค่อนข้างยุ่งนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปนะ จะพยายามทำคลิปให้เยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะหลังจากเคลียร์คะแนนเคลียร์อะไรของเอ่อเคลียร์เกรดนักเรียนเสร็จแล้วนะอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับนะช่วงมีนาเมษาอาจจะได้เห็นคลิปเราเยอะขึ้นนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำกินแบบง่ายๆครับใบตองก็บ้านๆครับ นี่ฮะ ยายก็พับ ปึ๊บ นี่นะพับถือว่าพับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ พับเรียบร้อย แล้วก็ยายก็หนีบไว้ครับ หนีบเลย อื้อหือ ค่อนข้างดำเลยนะฮะนอกกะนี่นะ นอกกะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
นี่แหละ
เออชา อันนี้ชานะครับชาก็คือตอก
โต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 
ตอกที่ตอกที่เราใช้มัดนะครับผม นี่ฮะ
บุคลี
โอเคครับตั้งเตาย่างแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารออีกสัก อีกสักสามสิบนาทีเราค่อยมาดูผลงานกันครับ ว้าวได้แล้วครับผมท่านผู้ชมนี่ฮะ หน้าตาน่ารับประทานมากครับอือหือ ว้าวเดี๋ยวจะนั่งกินให้ดูครับว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะ รสชาติอือหือ กลิ่นสมุนไพรหอมครับดูครับ โอ้โห ฮ่า อือหือ
น้ำมัน
ยายบอกเนื้อมัวเนื้อมูแปลว่าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับแปลว่าหอมนะครับ หอมมาก
ไม่ไปกินนะ
โอเคนะครับนี่ฮะเมนูของเราเช้านี้นี่ฮะ ปลาที่เราหามาได้นะ
หนูไอ้สะฮะ
ก็อันนี้ก็เป็น ข้าวง่ายๆครับ ขออนุญาตถือกล้องไว้นะครับ นี่ครับสว่างจ้าเลยใช่ไหมครับ นี่ เนื้อมันขาวมากเลยดูนะ เนื้อปลาก้างเนี่ย เนื้อมันดีกว่าปลาช่อนอีกนะเอ้ยไม่ใช่เนื้อมันดีกว่าปลาช่อนเนื้อมันเนื้อมันหวานนะครับเนื้อมันหวานมาก ผมชอบตรงที่เนื้อมันหวานนี่แหละครับ ถ้าแบบเราได้มาแล้วเราจิ้มกับ เอาไปย่างแล้วจิ้มกับเกลือนะก็อร่อยนะ นะครับ
กินไม่กินในปลาลันกูอยู่บ่นะ
ครับ กินง่ายๆครับ อืม อร่อยเลย เนาะหน้าตามัน อืม เนื้อครับ อือหือ เนื้อหวานครับ หวานมาก
พระหมูไปเลยปั๊มใช่ยะ ปั๊มใช่ปะ ที่เริ่มจะหาเนี่ย ที่มันจะพอเลย
อืม นะครับ อืม รสชาติดีครับ <coughs> ส่วนนี้ก็ปลาดุกครับ ปลาดุกที่เรายิงมานะครับ เนื้อมันสุกยังวะเนี่ย สุกแล้วครับ อืม ครับ อืม สมุนไพรเข้าเนื้อดีมากครับ อืม
นี่แหละที่กูรู้ตัวน่าจะเลยนะ กำลังมากับหมูโซ่คือคือกูก็กับกูงอบัวคนก็ก็มึงเนี่ย
อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะฮะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ